ผิดนะแอดมิน มีกฎหนึ่งเข้ามาเห็นด้วยที่ไทยพยายามเอาเอาด่านสิงขรมริด ทวายแต่นาวสีซึ่งปัจจุบัน อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐมอญ แต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยหน่อมแนม ส่วนราชการหวัง รวย คอร์รัปชัน รับผลประโยชน์ส่วนตน รัฐไทยก็อิงฝ่ายการเมือง จนอ่อนแอ เลือกตั้งรัฐประหารแย่งอำนาจกันเอง พรรคการเมือง นะ ทัพ ทัพการเมืองทุกพรรค อ้างสำนวนไทยไปแล้ว ว่าถ้าไม่ได้ เป็นฝ่ายรัฐบาลบริหารประเทศ ก็อดอยากไม่มีกินไม่ร่ำรวย ถูกต้องนะครับเขาเล่นการเมืองเพื่ออำนาจเพื่อกอบโกย เพื่อกอบโกย หารายได้หาความมั่งคั่งให้ตัวเองนี่คือ นักการเมืองไทยไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรต่างๆเหมือน ที่อื่นก็หรอกนะครับ แต่ก็มีนะครับมีอุดมการณ์ก็มีน้อยแต่ส่วนมากก็ไปหาผลประโยชน์ทางนั้นนะครับอันนี้ปัจจุบัน พม่าก็ยังว่าเลยนักการเมืองพม่าบอกว่านักการเมืองไทย อุดมการณ์ของนักการเมืองไทยก็คือรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ แค่นั้นแหละแต่พม่าเขาไม่ใช่พม่าเขาสู้ด้วยใจ ใครจะจับเขาขังใครจะทำให้เขาเสียชีวิตอะไรต่างๆนาเขาไม่เคยเปลี่ยนอุดมการณ์นี่คือพม่า นะครับเขาเป็นแบบนั้น แต่นักการเมืองไทยนั้น ดีน้อยนะดีน้อยส่วนมากหาหาผลประโยชน์ หวัง ร่ำหวังรวยหวังกอบกุยทั้งนั้น เราประชาชนเราก็เลือกต้องเลือกเอานะครับ แอดมินไม่สามารถบอกได้ว่าต้องเลือกคนนั้นคนนี้นะครับ ใครที่มีอุดมการณ์ ใครที่ทำเพื่อประชาชน เราก็เลือกคนนั้นนะครับก็เลือกไปนะครับ สิทธิ์ของใครสิทธิ์ของมันก็ว่าตาม ก็ไปตามนั้นนะครับ แอดมินก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับไม่ได้อยู่พรรคไหนนะครับ ว่าไปตามความถูกต้องนะครับถ้า เอฟ ซี เห็นคิดอ่านประการใดก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับรับฟังทั้งหมดนะครับ อย่าลืมนะครับใครเข้ามาถ้าอยากให้เชียงตุงมารวมกับไทยกดหนึ่ง ไม่อยากให้มารวมกับไทยกดสอง อยากให้กะเหรี่ยงและก็มอญมารวมกับไทยกดสามอยากให้มริทวายตะนาวศรีมารวมกับไทยกดสี่ สาวเชียงตุงอยากแต่งงานกับคนไทยแต่งกดห้า คนไทยอยากแต่งงานกับสาวเชียงตุง กดหก ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ